สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
โอ้
ก็มีคุณ
ลูก
FC นะคะ มาถามหาลุงพลป้าแตนนะคะ ว่าอยู่ไหมคะ
นี่แกเพิ่งนั่นเพิ่งไปนอนเด้ตอนใกล้จะเที่ยง เออเพราะว่าพรุ่งนี้ก็สนุกรับทนายมาเช้าๆจะเจออยู่
<laughs>
จิมมี่ก็เพิ่งไป อ่าเหมือนกับผมผมไปที่ละตีสามตีสามหกแต่แต่คุณแม่ทุกคนนี่นะกับพี่สาวแก
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ทำได้บ่พี่สาวแก
ค่ะป้าออนก็เพิ่งมา ก็มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะอาค่ะสวัสดีนะคะ
ได้ค่ะ
เออ แล้วก็ยายพา
โอ้ ย ตัวนี้
ปอด
ค่ะทำนาเพิ่งเสร็จ
เดียว ดู ดูในรูปไอ้ดูใน YouTube ไอ้ตัวใหญ่อ่ะโอ้ยตัวนี้เดียวเองอ่ะ
ค่ะ มามาถามหาลุงพลป้าแตนเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ ลุงพลก็สวนทางกันเนาะ
ป้าดูยูไอ้ร้อนว่ะ
ค่ะค่ะมามานั่งข้างใน
ป้าดู YouTube
โอ้
นอนดูสองปีกว่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
เพิ่งจะได้ อันนี้ชื่ออะไรคะ ลืมแล้ว เดี๋ยวก่อน
อ่ะคิดก่อนเดี๋ยวว่าจะบอกไม่บอกเนี่ยก่อนความจ
หนูเหรอ
รู้จักทุกคนแต่ลืมชื่อ
ค่ะ
นอนนอนดูอยู่สองปีกว่ามันติดโควิดจะมาไม่ได้
ำพี่ละวัน Channel
ค่ะค่ะ
อ่า
อันนี้ก็แม่ดากกอก
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แฟมิลี่
Family ค่ะ ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่
สวัสดีจ้า
แล้ว
ะ
อันนี้เวลาเล่นใช้ชื่ออะไรบ้างคะในช่องได้ได้คอมเมนต์ไปไหมคะ
ก็ ป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้าน Channel อันนั้นแม่
ฮะ
ได้มีคอมเมนต์ไปบ้างไหมตามเวลาดูไลฟ์สดหรือว่าดูคลิป
ถิน
บางทีก็มี
ชื่ออะไรเหรอครับเพื่อหนูจะได้รู้จักบ้าง
ป้าชื่ออ่า ไม่ได้ใช้ชื่อไอ้นั่น ใช้น้ำแฝงอะไรวะเดี๋ยวก่อน
เออ
ชื่ออะไรคะ
ไม่เผื่อหนูได้รู้จักบ้าง
อะไรนะ แสงเหนือ
แสงเหนืออะไรคะ
ป้าอยู่รัสเซีย
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ก็เลยใช้แสงเหนือ
นั่งก่อนค่ะ
อ๋อแสงเหนือค่ะใช่ใช่
นั่งก่อนค่ะกินกินข้าวกินปลาก่อนค่ะ
เออ
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
จ้าลงมานั่งก่อนค่ะแดดร้อน
ป้า ลงมาก่อนก็ได้
ลงมานั่งก่อนค่ะ กินข้าวกินปลากันก่อนค่ะ
ไม่กินกินแล้ว
มาค่ะมาค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ
เอากินแล้วก็
เอาน้ำมา
มามานั่งก่อนร้อนมากเลยย่าพาก็โน่นนอนเย็นอยู่บ้าน
นั่งพักเย็นๆก่อน เออจ้ะคุณย่าพาก็
อ๋อ
ตา
มานะคะ
นี่ไงบ้าน
คุณตาโน่นค่ะ ค่ะค่ะ บ้านของคุณตาชาญนะคะ
นี่รถคันนี้ก็รู้จัก
ค่ะค่ะ รถของของปู่ผ่องค่ะค่ะ
ลงมานั่งก่อนค่ะแดดแรงมากค่ะแดดร้อน
เชิญนั่งเด้อค่ะ เด้อ
มาค่ะมานั่งเย็นแต่ว่าไม่มี
รถคันนี้ก็รู้จักเมื่อก่อน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เขาให้มาสองคันใช่ไหมจำได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ให้ผู้ใหญ่บ้าน
ไม่มีไฟ
ค่ะ คันหนึ่งค่ะ
คิดว่าเขาจะไปอ่ะดิเมื่อกี้บอกอ้าว
อากาศร้อนมากเลยเนาะค่ะเนาะ
เออเขาก็จะได้ด่าเขาจะได้ด่า
ร้อน โอ้ย
หนูนะเพิ่งทำนาเสร็จหนูไม่ค่อยได้มาหาน้อง เนี่ยหนูก็ก็ดำเสร็จแล้วก็ยังหว่านปุ๋ย
แดด
หาคนไปช่วยหว่านก็ไม่มีต้องได้หว่านเองนะคะ
อืม
ทำไมพากันมาทางโน้น
ค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย
อันนี้ โจ้กกอก
น่ารักใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ครับ
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
คุณนิดน้อย
Where you come from
อาฟอม
น่ารักมากเลย
มาจากไหน
แน่มาจากไหน
จากประเทศอะไร
มาจากประเทศรัสเซีย
โอ
โอ้
้
จากประเทศ
นะคะ
เตรียมมา
รัสเซีย
คู่รักหวาน
รับ
นะคะ
แหววเลยนะ
ป้ามาเลย
FC ตัว
คะ
น่ารักมากเลย
จริงเลยนะ
มาหาลุง
นะคะ
คะเนาะ
พลเหรอคะลุงพลวันนี้ก็เข้ามาแต่ว่าไปสักพักหนึ่งนะคะ
ถ้ามาตอนเช้าๆจะเจอนะเมื่อเช้าเนี่ย
เพราะว่าแกต้องไปเตรียมตัวเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้จะไปที่ศาลมุกดาหาร
อ่า ดู YouTube อยู่ เมื่อเช้าใช่ใช่ของวันนี้เปล่าไม่รู้เห็นเขามานั่งป้าแตนก็มานั่งกินอาหารอะไรตรงเนี้ย
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ฮะแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่
พรุ่งนี้เมื่อวานนี้หรือเปล่า
ก็ถ้านั่นเข้าไปที่โน่นก็ได้ที่ศาลมุกดาหารก็ได้ หรือไม่ก็มาลุงจะขึ้นวันที่หนึ่งที่สองเนาะป้าออนเนาะ
ก็คงจะลุงจะไปทักกกอกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลุงจะ
คิด
อ๋อ ไปบ้านกกอก
คิดว่า
ค่ะลุงคงจะ
นี้
จะรอลูกชายก่อนค่ะ
ไปทัก
ถ้ายังไม่รีบกลับรัสเซียนะคะยังไงก็ได้เจอกัน
ลูกชายเลิกโรงเรียนเงี้ยค่ะ
อืม
อยากเชิญมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อต้องถามป้าออนค่ะเนาะป้าออน
ค่ะ
เขาต้องกลับตอนเย็น
เขาเขาจะกลับตอนเย็นเพราะว่ารอลูก
แสดงว่า
ลูก
อืม
ลุง
เด็กเด็กเขาเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่ลุงอาจจะไม่มานี่ก็ได้ไง
ค่ะ
ถ้ากลับแล้วอาจจะไม่มานี่
ลุงก็เห็นว่าไปหาคุณทนายไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงที่นี่แต่หนูไม่รู้ว่าลุงเขาจะไปที่ไหนต่อไง
ค่ะ เพราะว่านี่ก็บ่ายกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ
ไปนั่งก่อนดีไหมคะอยู่
อันนี้จากรัสเซีย
ไม่เป็นไรจ้ะ มาจากรัสเซีย
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
นอนดู YouTube โอ้ยอยากมาตั้ง
น้ำ
ตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นรุ่นรุ่นบ้านนู้นนะบ้าน
กกอกเหรอคะ
ค่ะ
กกอกนั่นแหละ
ค่ะ
มาไม่ได้ไง มันติดโควิดติด
ค่ะ
พอจะมาอีกทีอ้าวติดสงครามอีก
ค่ะ
ก็เลยได้มาเมื่อต้นปลายเดือนไอ้ยตัวเออไปไป
พฤษภา
พฤษภาเนี่ย อืม
เห็นว่าสงครามแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ดูข่าว
แล้วพักที่ไหนกันอยู่ที่ไหนเนี่ย
พัก ตอนนี้เมื่อเช้าเมื่อเมื่อคืนพัก
ขอบคุณครับ
พักอะไรนะ อุดร
โดน
มา อันนี้เช่ารถมาจาก
ของแก่น
ขอนแก่น
อ๋อ
เช่ารถมาจากขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเลาะเที่ยวมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปมุกดาหารเหมือนกัน
ขับ ขับ เที่ยวมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอ๋อ
อ๋อจะไปมุกดาหารต่อเหมือนกันเนาะ
จะไปนั่งกินอาหารอะไรตรงแม่น้ำอะไรอะนะ
อ๋อ
อ๋อไปริมโขงตามริม
อ๋อ
อืม
โขงอะไรประมาณนั้น
อืม
ไปกันไหม
จะไปวันนี้เลยบอกคะ
ฮะ
จะไปวันนี้เลยบอก
ไปเย็นเนี้ย ตอนเย็นเขาจะมีอาหารขายใช่ไหม
อ๋อค่ะเขามีขายทุกวัน
ค่ะ จะได้ดูบรรยากาศริมโขงด้วยนั่งสบายๆ
อ่า โอ้ย
เมืองไทยมีที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะ
น่ารักน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
โอ้ยป้าอ่อนดูตัวเล็กจังเลยอ่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวป้าออนเลย
ทำไม
เวลา
หนู
ตัว
เวลาอยู่ใน
นะทำ
เล็ก
กล้องจะตัวใหญ่เนาะ
นา หนูยอมรับว่าหนูทำนา
เพราะว่าทุกทุกคนจะอยู่ในกล้องจะตัวใหญ่
กินข้าวก็กินเยอะนะแต่แต่ไม่อ้วน
กินเยอะแต่ตัวเล็ก
เออ
นอนก็นอนดีดีตื่นมานะโอ้ยทำไมแจ้ง
คนตัวเล็ก
ถ้าเห็นเขาเรียกกันป้าออนป้าออนก็เรียกตาม
เร็วจังเลยหนูว่า
แต่ป้านี่หกสิบห้าปีแล้วเนี่ย
นะคะโอ้ยยังสวยอยู่เลยน่ารักนะคะ
สิบห้าทำไม หกสิบห้ายังสวยอยู่เลยห้าสิบยังอาเลยนี่ห้าสิบกว่านะนี่
โจใครรู้จักโจนะ
หนูน่ะ
สวัสดีครับดิโจ
หนูอายุสี่สิบสี่สิบเก้า
น่ะ
ค่ะสี่สิบเก้า
อืม
เพราะว่าพศหนึ่งหกลุงลุงพลก็หนึ่งเก้าค่ะ ห่างกันก็
แดดค่ะแดดแรงแดดแรง
กี่ปีสามปีสี่ปีเนาะค่ะเนาะ
มือเศร้า
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
ตัวเล็ก
ค่ะ
ดูในดูในดูใน YouTube เป็นตัวใหญ่
หน้าหน้าใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม
ทุกคนแหละค่ะ เวลานั้นเขาบอกว่า เวลามาเจอตัวจริงแล้วไม่เหมือนในโทรศัพท์ใน YouTube
ไม่เหมือนป้าแตนยิ่งตัวอย่างนี้ไหม
แล้วโจอะเหมือนตัวจริงไหม
ป้าแตนก็ตัวเล็ก ๆอย่างนี้เลยเนาะป้าออนเนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
อย่า
ป้าป้าแตนก็ตัวตัวเล็กๆ ตัวออกโกงๆหน่อย เพราะว่าเขาเขาตัวสูงเนาะเขาสูงทีนี้เขาออกจากนั่นหน่อยคล้ายๆกับน้องน้ำมนต์นั่นแหละเขาสูงค่ะเขาสูง
บางบางนะอืม สวัสดีค่ะ มาจาก
รัสเซีย
มาจากรัสเซีย
เขารู้จักโจด้วยนะ
มา ดูดิมาได้อาทิตย์เดียวดูดิ
ใช่ไหมคะ
เขียวมาแล้วเนี่ย
อืมน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
เมื่อกี้ให้ดูไหม
ไม่ต้อง จะโชว์รูปตอนสาว
อ๋อ
โชว์ก็ได้ค่ะ โชว์ก็ได้
ดูหน่อย
ออนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ
อยากดูไหม
อยากดูเหมือนกัน
ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนนะ
โอ้โหทำไมสวยเหมือนนางสาวไทย.